เฮ้ยแกว่างอยู่ปะวะ เรามาทำ video tag กันดีกว่าวะ หัวข้อเอ่อ five item I must have it in my bag อะ เฮ้ย โอเคเลย โอเคเลย งั้นเราไปทำกันดีกว่าเนาะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับนายพีชนะฮะ ก็วันนี้เราจะมาทำ video tag กันนะฮะ ในหัวข้อ five item I must have in my bag นะครับ หรือว่า ห้า สิ่ง ห้า อย่างที่ฉันจะต้องมีมันอยู่ในกระเป๋าของฉัน ไม่ว่าจะไปเรียน จะไปทำงาน หรือว่าจะไปเที่ยวกับเพื่อนๆนะครับ ก็ต้องมีมันอยู่ในกระเป๋าไอ้ห้าสิ่งนี้แหละ ก็ บอกไว้ก่อนว่าวิดีโอคลิปนี้เป็นวิดีโอที่เราได้ Go เอช ดี กันด้วยกล้อง Samsung ที่นิชคุณเป็นพรีเซนเตอร์นะฮะ ก็ทีไปสอยมาในในราคาที่ถูก คือมันเซลล์อยู่ก็เลยซื้อมา ก็เลยได้กล้องตัวใหม่มาทำให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ แล้วก็ ทำคลิปนี้ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน อยากจะทำคลิปวิดีโอ tag สิวก็ดันขึ้นก็ต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยกลบนิดนึงนะฮะ ส่วนจะมาบอกอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องคอนแทคเลนส์ว่าโอเคเราเข้าใจว่ามันใหญ่จนเกินไปแต่ว่า เออพอดีว่าหาไซส์เล็กกว่านี้ไม่เจอคือขี้เกียจหา โอเคปะ ก็ ทำไมต้องใส่คอนแทคเลนส์ที่มันแบบขนาดดูใหญ่ เนื่องจากว่าผมเป็นคนตาตก แล้วแบบว่าเวลาตาตกทีเนี่ยเราตามันจะลอย ถ้าเกิดไม่มีคอนแทคเลนส์ใครที่เป็นเพื่อนของผมก็จะรู้เลยว่า เฮ้ย อีนี่ตาลอยไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์มาชัวร์ ก็คือใส่คอนแทคเลนส์แล้วมันเพิ่มความมั่นใจให้มากกว่า ก็เลยต้องขอโทษด้วย ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคอนแทคเลนส์มันใหญ่เกินไป หรือว่ามันดูค้ำตาจนไม่เห็นตาขาวเลย ก็โอเคขอประทานโทษด้วยนะฮะ เอาล่ะ เรามาเข้าเรื่องดีกว่านะครับ ว่าไอ้สิ่งห้าอย่างที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้มันมีอะไรบ้าง เราก็ไปชมกันได้เลยนะฮะ เฮ้ย เอาล่ะครับเพื่อนๆ เราก็จะมาดูกันดีกว่าว่าอย่างที่หนึ่งนั้นที่ผมจะต้องมีมันในกระเป๋า คือมันเป็นอะไรที่มันสำคัญแบบมากๆ คือถ้าขาดไปในชีวิตฉันตายแน่ นะครับ มันก็คือ iPhone <laughs> คือคิดว่าหลายๆคนก็เป็นเหมือนกันที่แบบว่า เฮ้ย ฉันต้องการ communicate with my friend คือแบบว่าต้องการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนๆ คือต้องเข้าใจว่าสมัยนี้เนี่ย การติดต่อสื่อสารผ่าน เอ่อ ระบบออนไลน์หรือว่าแอปพลิเคชันมันมีเพิ่มขึ้น เช่น ไลน์ ไอ ไลน์ เป็นต้นนะครับ หรือว่าแบบว่า เอ็ม เอส เอ็น ก็ได้ นะครับ มันก็สามารถใช้ได้ นอกจากนี้เนี่ยมันก็จะมีแบบโปรแกรมที่แบบว่าโพสต์รูปอะไรอย่างนี้ ก็แบบ Instragram ก็คิดว่าหลายๆคนก็คงจะรู้จัก คือส่วนหนึ่งคือผมเป็นคนติดโทรศัพท์ ติด iPhone ซึ่งเมื่อก่อนก็เอาไอ้ iPhone เนี่ยเอามาถ่ายรูป แล้วประโยชน์ของมันก็มีหลายอย่าง คือเนื่องจากว่าผมเรียนเอกญี่ปุ่นใช่ไหม มันก็ต้องแบบว่ามีหาคำศัพท์หรือเวลา เอ่อ ติดต่อกับอาจารย์ ติดต่อกับเพื่อนชาวญี่ปุ่นเงี้ย บางทีคำศัพท์ไม่รู้เราต้องแบบ search dict search อะไรนะฮะ แบบว่ามันก็จะมีแบบ เจ ที dict ให้เรามาว่าให้หาคำศัพท์นะฮะ เป็น เป็นอารมณ์ประมาณอย่างนี้ เห็นไหม คือก็เป็นแอปพลิเคชันสำหรับ เป็นเรียกว่าอะไรอะ dictionary ทั้งไทยญี่ปุ่น หรือว่าไทยอังกฤษก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับบ้างนะครับ
อย่างที่สอง
ที่ผมจะต้องมีติดตัวเอาไว้ในกระเป๋าไม่ว่าจะไปไหน หรือแม้แต่เวลาไปเที่ยวไปเรียนก็ตามนะครับ นั่นก็คือ
แม็ก
Mineralize Skin Finish Natural นะครับ ซึ่งเอ่อเป็นแป้งที่ไม่ผสมรองพื้นเหมือนหรือว่าเป็นแบบแป้งฝุ่นอัดแข็งอะครับ สีที่ผมใช้ใช้สี Medium Plus นะครับ เห็นเขาบอกว่าเอ่อเป็นสีที่แบบอมชมพูนิดๆ แต่ว่าเราใช้มันก็เป็นธรรมชาตินะ ใช้เป็นแบบเซตตัวก่อนออกจากบ้านก็ดี มันจะดูเป็นธรรมชาติ ดูไม่โบ๊ะ ดูไม่ลอยมาก ซึ่งก่อนมาใช้ไอตัวแม็กตัวนี้เนี่ย เมื่อก่อนผมจะใช้ เอ่อ นาสีฟิจิ อ่ะ อันนี้เป็นนา ซึ่งนาก็ยังไม่หมดเลย อีกเยอะ แต่ที่ไม่ชอบนาเนื่องจากว่ามันไม่คุมมัน คือใช้แล้วมันเยิ้มระหว่างวัน แล้วตบมันไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ ก็เลยใช้เป็น แม็ก Mineralize Skin Finish Natural แล้วแป้งตัวนี้คือเป็น
คือโดยสรุป
item must have ที่ผมต้องมีทุกวันในกระเป๋านะครับ ไม่ว่าจะไปเรียนไปงานเลี้ยงหรือว่าเราจะไปเที่ยวกับเพื่อนๆ ก็ต้องมีเนี่ยพกติดตัวไว้กันตาย อย่างที่สามนะครับ เป็นแปรงของ Beauty Buffet นะครับ Gino McCray เบอร์ ยี่สิบหก นะครับ ซึ่งแปรงตัวนี้เนี่ยเป็นแปรงที่ผมใช้สำหรับพกพาไปไหนมาไหนระหว่างวันนะครับ แทนที่เราจะใช้เอ่อแปรงเอ่อซิกมาตัวนี้นะครับ คือมันใหญ่เกินไปแล้วเราไม่สามารถพกในกระเป๋าได้สะดวกนะครับ เราก็เลยต้องใช้แปรงที่มันมีขนาดเล็กลงมานะครับ เป็นแปรง Gino McCray ตัวนี้นี่เองนะฮะ ก็แปรงตัวนี้เนี่ยผมเอาไว้ใช้สำหรับปัดแป้ง Mineralize Skin Finish Natural ของ แม็ก นะครับ ให้มันดูเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ เรียกว่า touch up ระหว่างวันนะฮะ คือการเติมแป้งระหว่างวันนั่นเองนะครับ ก็มันจะให้ลุคที่เบาบางแล้วก็เนียนดูเป็นธรรมชาติมากกว่าที่เราจะใช้บางยี่ห้อแบบเอาพับเอามาโปะหน้าโดยตรงนะครับ ก็จะให้ลุคที่เป็นธรรมชาติมากกว่า ดูไม่โบ๊ะจนเกินไปนั่นเองนะครับ ก็สามารถซื้อได้จาก Beauty Buffet ในราคา สามร้อย บาท ไม่แพงมากตัวนี้ลองไปดูอย่างที่สี่นะครับ
เอาละครับอย่าง
ลิปมันของ Estee Lauder นะครับ ซึ่งเป็นลิปแคร์นะฮะ ลักษณะ <coughs> ลักษณะของลิปแคร์ตัวนี้เนี่ย จะคล้ายๆนีเวียเลย ทั้งสี ทั้งกลิ่น ทั้งอะไรนะครับ อ่ะ พูดถึงก็มาทาเลย ถ้าถามระหว่างไอเอสเต้กับนีเวียชอบไหนมากกว่าก็ต้องบอกว่า ชอบนีเวียมากกว่าเพราะมันราคาถูกกว่าประมาณหกเท่า คือเนี้ยเจ็ดร้อยนีเวียร้อยหนึ่ง อืมคิดเอา นะครับก็เป็นลิปที่ผมต้องมาแทบเพราะว่าเป็นคนปากแห้งนะครับระหว่างวันก็เลยต้องมีเรียกว่าอะไรอะลิปมันมาทาปากระหว่างวันเช่นกันนะครับก็เลยเป็นสิ่งที่ต้องมาแทบนั่นเองครับครับเรียกว่ากลิ่นเกสร
อย่างสุดท้ายนะ
ถามว่ามันคืออะไรเขาบอกว่ามันเป็นยาดมสมุนไพรนะครับอ่าอันนี้ซื้อมาจากร้านขายยาแถวบ้าน ก็คาดว่าแถวบ้านคุณก็อาจจะมีแต่คือมันเป็น item must have ผมอะผมเป็นคนแบบว่า เอ่อวิงเวียนศีรษะอะไรอย่างนี้หรือว่าคัดจมูกอะครับเพราะว่าเขาบอกว่าสรรพคุณคือใช้สูดดมแก้ลมวิงเวียนแก้คัดจมูกหอมเย็นชื่นใจช่วยรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ปรุงจากสมุนไพรบำรุงหัวใจนะครับเราก็จะมาให้ดูว่าสมุนไพรที่เขาใส่ไปมีอะไรบ้าง มีจันเทศคืออะไรวะ ดอกจัน กานพลูอบเชยส้มมือ กฤษณา สมุนเอ่อสมุนแว้งพิมเสนเมนทัลและสมุนไพรอื่นๆนะครับ เอ่อตัวนี้เนี่ยจะมีกลิ่นที่ ออกเย็นๆเป็นเหมือนกับคล้ายๆเอ่อน้ำมันยูคาลิปตัสอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้จะดูเป็นสมุนไพรซะมากกว่าเอ่อวิธีใช้นะครับเราก็จะเอามาเขย่าครับ เขย่าไป คือเขย่าเสร็จแล้วเนี่ยมันจะทำให้กลิ่นมันแบบอบอวลในกระป๋องมากยิ่งขึ้นแล้วเราก็สูด หอมชื่นใจเป็นไงบ้างครับกับห้าอย่างที่ผมได้เลือกในการยัดใส่กระเป๋าเป็น
ผมใจ
must อ่าเป็น item ที่ must have ในทุกๆวันที่ผมจะพกไปเรียนที่พกไปเที่ยวหรือว่าที่พกไปทำงานในระหว่างวันนะครับเหมือนกับว่าเป็นสิ่งของที่มันสำคัญชีวิตของเราไปแล้วนะครับ ก็ นอกจากคลิปของผมเนี่ยเพื่อนๆที่ชมคลิปนี้ก็สามารถดูคลิปของเอ่อวิดีโอแท็กได้อีกในอีกหลายๆคนนะครับที่จะตามมาหลังจากนี้ก็น่าจะมีน้องมาร์ทน่าจะมีพี่ยูริมีพี่ตังเมมีพี่นินอะไรอย่างงี้นะฮะหรือว่าเอ่อเพื่อนพัดดูดีนะฮะก็ลองติดตามชมกันดูกับคลิปวิดีโอแท็กที่จะตามมาหลังจากนี้นะฮะยังไงวันนี้ผมก็เอ่อนำแบ่งปันสิ่งดีๆให้เพื่อนได้ดูกันว่าเฮ้ยฉันใช้อะไรบ้างในชีวิตประจำวันที่ต้องพกพากันนะฮะ ก็ยังไงฝากคลิปนี้เอาไว้นะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานของผมด้วยนะครับก็ถ้ามีอะไรสามารถติดต่อและพูดคุยกันได้ครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช peachkosmania นะฮะตามลิงก์ด้านล่างหรือมีอะไรอยากคอมเมนต์อะไรก็สามารถเมนต์มาได้ข้างล่างคลิปนี้นะครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ในอีกหลายๆคนนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จุบุจุบุไปละ